ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation
ความรักก็เหมือนการเติมน้ำมันครับเขามาให้เราเติมเต็มแล้วก็จากไปอะไรจะเศร้าขนาดนั้นครับ OR Energy of Speed นะครับกลับมาอีกครั้งกับธัญเดช Kick Down นะครับพูดถึงกระแสยานยนต์โลกนะครับต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างกำลังมุ่งสู่ Net Zero นะครับปล่อยมลพิษเป็นศูนย์แต่ว่ารู้หรือไม่นะครับว่าการใช้งานรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปปัจจุบันรวมถึงการเติมเชื้อเพลิงปัจจุบันคุณก็สามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันครับ
ในยุคที่กระแสยานยนต์โลกครับมุ่งสู่การปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ ช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ครับก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปี การใช้เครื่องยนต์สันดาปครับก็สามารถช่วยลดมลพิษได้เช่นกัน เพราะทั้งค่ายผู้ผลิตรถยนต์รวมไปถึงค่ายผู้ผลิตน้ำมันเชื้อเพลิง ต่างพัฒนาทั้งเครื่องยนต์และเชื้อเพลิง ให้ลดการปล่อยมลพิษกันมาอย่างต่อเนื่อง อย่างเครื่องยนต์นะครับก็มีทั้งการลดขนาดความจุ หรือว่า downsizing engine มีการปรับมาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่เป็นลูกผสมระหว่างเครื่องยนต์สันดาปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงมีการกำหนดมาตรฐานการปล่อยมลพิษนะครับหรือว่ามาตรฐานยูโร ที่ในบ้านเรานะครับบังคับใช้มาตรฐานยูโร ห้า อยู่ในเวลานี้ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเองนะครับที่ได้สัมผัสมารถเครื่องยนต์ดีเซลปัจจุบันนะครับที่ปรับมาเป็นยูโร ห้า กลิ่นเหม็นของควันที่ออกจากท่อไอเสียนั้น ลดลงจากเครื่องยนต์ที่เป็นมาตรฐานยูโร สี่ อย่างชัดเจนครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอย่างที่ PTTStation นะครับก็มีการปรับมาจำหน่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานยูโร ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อช่วยลดปัญหามลพิษโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมีการปรับลดปริมาณกำมะถันให้ต่ำกว่า สิบ พี พี เอ็ม ซึ่งช่วยลดการปล่อยไอเสีย และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่งก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันล่ะครับ
ก็ต้องบอกว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะมีส่วนกับการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ครับ